ต่อคลิปอีกอีกคลิปหนึ่งครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเอ่อ ซี บี อาร์ สามร้อย นะฮะ รถคันนี้นะฮะ ที่ทำมาภายนอกที่เห็นก็คือ เดี๋ยวขอตั้งลำก่อนนี่
เตะหักเลย
ที่ทำคือหนึ่งมาดูใกล้ๆเรา
อ่าครับครับครับ
ก้านเบรก
อ่ามีการเบรกเท่าไหร่เนี่ย
เปลี่ยนก้านเบรกมาไม่รู้เหมือนกันนะ ซี อาร์ จี เทียม
ของเทียม
ของเทียมรับประกันเลยว่าเทียม
แหมของเทียม
กาดแฮนด์
กัน
ซึ่งมันควรอยู่อย่างนี้แต่มันล้นออกมาอย่างนี้
มีอะไรมีอะไรมีอะไร
มีสองข้างเลยสองข้างก้านคลัตช์กับก้านเบรกกาดแฮนด์สองข้าง แล้วก็มี ไม่ใช่คาร์บอนอันนี้ไม่ใช่คาร์บอน เป็นติ๊กเกอร์ เวลาหมอบเวลาหมอบไม่เห็นอะไรเลย
ไม่มองเห็นอะไรอยู่
เห็นเห็นยัน
เห็นยันข้างในมียันด้วยไหนดูยันหน่อย
มียันมียัน
ดูยันหน่อย
แล้วก็
หลวงปู่ทวด
มี มีอ่า กันรอยกันรอยถังนะฮะกันรอยถังแล้วกันรอยกันรอยฝาน้ำมันแบบเขอะเขอะกังๆหน่อยอ่ะดูดิ
อ่ากันรอย เขาใช้งานมาหนัก
สงสัยน้ำมันไปโดนมี อ่าพีคสุดคือมีวัดโวลต์ด้วย
อ่ามีวัดวนนะครับมีวัดวนด้วย
พีคสุดคือ
ไหนไหนไหนเราดูไฟหน้า
ไฟโปรเจคเตอร์ครับผม
เย้โปรเจคเตอร์เลยครับนี่สวยไหมสวยไหม
ไฟโปรเจคเตอร์นะฮะ ไฟโปรเจคเตอร์
สีม่วงเลยอ่ะ
เปลี่ยนได้
เอ๊ะ
อ่าเป็นไฟขาวเป็นไฟขาว
เห็นสีขาวอ่า
อันนี้เป็นกระพริบมีกระพริบด้วย
เออมี มีกระพริบ มีกระพริบด้วยมีไฟข้างล่างเปิดไฟข้างล่างนี่ไฟข้างล่าง
ไฟใต้รถ
เอ๊ะ
นี่ มีไฟใต้รถร้านนี้ทำมาจากร้าน พี่บอลล้อโต
มีบอลล้อโต
นี่มีพลิกอีกมามาดูข้างหลังมาดูข้างหลัง อ่าตากล้อง
ข้างหลังมีอะไร
ป้ายทะเบียนด้วย
อ๋อเอาไว้แยงตาคนข้างหลัง
ไฟเบรกกระพริบคนข้างหลัง แสบยันแตดอ่ะ ด่ายันพ่อฮะ
อ๋อโอ้เห็นไฟสีฟ้าด้วยตรงนู้นเห็นไฟสีฟ้าด้วยตรงตรงใต้คลิป
มีไฟ bar light นี่เห็นไหม
อ่า
ส่องห้องเครื่องห้องเครื่องดูโสโครกโสโครก สุดๆท่อเดิมไม่ผ่าผ่ากลัวพังไม่ยอมเปลี่ยน
ท่อเดิมๆเลย รถไม่ล้างด้วย
กระจกกระจก
กระจกกระจกมีอะไรกระจกมีอะไร
จากศูนย์ Honda เหมือนเดิมไม่มีอะไรหรอก ไฟเลี้ยว
ไปเดียวครับ
เดิม นี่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  นี่นี่เปลี่ยนมามันคืออะไรนะ
อะไรอ่ะ เปลี่ยนน้ำมันอ่ะ
น้ำอ่าที่วัดน้ำมันเครื่องใช่ฝาน้ำมันเครื่องเปลี่ยนมาทำไมไม่รู้
ไม่มีประโยชน์เฮียไม่ได้ใช้ด้วยวัน
รถคันนี้ท่อ ท่อเดิมไม่ผ่าไม่ทำอะไรเลย นะฮะตอนนี้ ระยะทางวิ่ง
หน้าไม้มีอะไรบ้างอ่า
นะมาไม่เหมือนเดิม นี่วัดโวลต์ วัดโวลต์ฮะดูวัดโวลต์นะฮะ วัดโวนะฮะ รถคันนี้ไปไกลสุดเอ่อเชียงใหม่ดอยอินทนนท์ไม่รู้ไปไปหาพ่อมึง
กรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพ
กรุงเทพเชียงใหม่พ่อมึงทุดงอยู่บนนู้นกูก็ไม่รู้ไปทำไมนะฮะ แล้วมาบ่นเหนื่อยชิบหายแล้วมึงก็เหนื่อยดิ
เริ่มแรกมันเริ่มจากรถมึงไม่ใช่เหรอทำไมมันจบที่
อ่านปากน้องกัดนะฮะ ควาย ไม่รู้ไปทำไม เอาตังค่าน้ำมันเนี่ยได้ค่าเครื่องบินแล้วเนี่ยได้ค่าเครื่องบินแล้ว ขอบคุณครับ
ยัง
นี่นี่
ครับผม
ยัง
ดูเจ้าของรถก่อนเจ้าของรถ
เจ้าของรถเจ้าของรถคนคนนี้คนนี้เลยเจ้าของรถไปไหน
ความสุขเขาปะวะ
โอเคครับผมเดี๋ยวครับ